เข้าไปเลย เออ
ผีบ้า ผีบ้า ผีบ้า
โอ้ย เข้าไปหาเลย
ผีบ้า ผีบ้า ผีบ้า
เออ
เอา ผีบ้า ผีบ้า ผีบ้า
เอ้ย เข้าไม่ได้เกียร์
สวัสดีเจ้า โทรแจ้งเหตุเจ้า
สวัสดีครับ นี่สถานีตำรวจภูธรภูเพียง กับผม สิบตำรวจเอกมนัสชัย เกตมา รับสายครับ
พอดีว่าเกิดเหตุ พอดีขณะตี้น้องเข้าแถว มีอันคนร้ายเข้ามาตี้โรงเรียนน่านปัญญานุกูลเจ้า ถือ คุณครูบ่แน่ใจว่าถือมีดหรือว่าถือไม้นะคะ ถ้าว่าคุณครู ตอนนี้คุณครูปานักเรียนมาหลบตี้อาคารอนุบาลแล้วค่ะ แต่ว่าคนร้ายน่าจะมีมีดนะคะ มาตี้โรงเรียนน่านปัญญานุกูลนะเจ้า มีคนนึง แต่ฮู้ว่าผมฟูๆ มากเลยอะค่ะ แต่คนร้ายจะมีลักษณะของนั่นแหละค่ะ น่าจะเป็นผู้ชายค่ะ เหมือนหัวจะฟูๆ มากค่ะ ตี้โรงเรียนน่านปัญญานุกูลนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณครูปา ค่ะ คุณครูปานักเรียนมาหลบตี้อาคารอนุบาลแล้วค่ะ แล้วนักเรียนบางส่วนก็ขึ้นตี้อาคารแล้วค่ะ
ครับผม รับทราบครับ ครับ สวัสดีครับ 20 ผู้บังคับ 2 20 ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีชายคลุ้มคลั่งถืออาวุธมีด 20 ทราบ ขอใช้ความระมัดระวังเด่น
ร้อยเวร 20 ทราบ ว.25 ที่เกิดเหตุ
อย่าไปพึ่ง อย่าได้ บุกมาเลย เฮ้ย อย่าเลย เออ ไอ้ตายแล้วเว้ย เข้ามา เข้ามา เข้าไป เข้ามา เข้ามาเนี่ย นั่นมันเพิ่งเอง พอแล้ว กูอยากอะ กูหิวข้าวอะ พอแล้ว กูอยาก เออ มึงไปไหนอะ เออ มึงไปไหนอะ เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย
เจ้า สบาย สบาย
กูมีปัญญาจ่ายเหรอเว้ย ตังค์กูมีเต็มกระเป๋าเลย เออ มึงเป็นไผ เออ มึงมีสตังค์เหรอเว้ยตังค์กูเต็มกระเป๋าเนี่ย ไปปุ้นไปก่อนปุ้น นี่นะ ไปไหนกันวะ ฮะ ฮะ เอาลูกกูไปอ่ะ เอาลูกกูมา ลูกกูมีปัญญาเลี้ยงเอาไว้ ตำรวจจะมาสู้กูได้นะ
ไปนะปุ้น
จะมาสู้กูได้นะ เฮ้ยตำรวจอะ แจ็คเป็นเรือ
เอาน้องวางอาวุธ
มีลูก มีดเอาไว้มีดนะ
ใจเย็นใจเย็นวางอาวุธวางอาวุธก่อน
วางหาพ่ออย่างเงี้ย
นี่ น้อง
อย่าเลยอย่าเลย เฮ้ย ไปไป ไป
วางอาวุธก่อน
เดี๋ยว
วางอาวุธลง
ตัวไว้ตัว
ใจเย็นน้องใจเย็น
โอ้ยเอ้ยตัว อย่าเลยอย่าเลย เอ้ย ไอ้กูกระเชือกคอมาแล้วนะ
ใจเย็นน้อง
ตาย
มีอย่างไปโอ้กันน้องมา
โอ้โห ห้องเมียกูมา เอามาโอเค ไป โอ้ยตำรวจรังแกประชาชน เฮ้ยว่าวันนี้เพชรรังแกประชาชน เอาข้าวมือกูกิน กูหิวข้าว
น้องลุกลุกไป กรรมการประสานกู้ชีพกู้ภัยแจ้งนำตัวผู้ป่วยจิตเวชส่งโรงพยาบาลกัน
เข้ามาในโรงเรียน
กูหิวข้าว
ตำรวจกำลังระงับเหตุอยู่ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ นักเรียนเราก็ปลอดภัย บ่มีใครได้ฮับอันตรายสักคนค่ะ ค่ะ ได้จะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ
ไปหลัง เปิดเลย ต้องเปิดเลย โอเค ไป เข้าไป ไป ไป ไป
แล้วนะคะ นับจำนวนนักเรียนครบแล้วให้นั่งก่อนนะคะ